แบบฝึกหัดที่ 1.1 นี้นะครับก็จะเป็นการหาเศษส่วนที่เท่ากันนะครับของเศษส่วนที่กำหนดนะมาดูโจทย์ในข้อที่ 1 กันนะครับ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับในช่องว่างนะเรามาดูที่ข้อ 1 กันนะครับ ข้อ 1 โจทย์มีอยู่ว่าเศษ3ส่วน5นะครับเรามาหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ3ส่วน5ว่ามันคือเท่าไหร่นะมาดูว่าโจทย์ให้เลขอะไรมานะครับเป็นผลลัพธ์ 1 ตัวนะครับคือตัวส่วนนะคือ 35 ตัวส่วนเราก็ต้องมาดูที่ตัวส่วนทั้งหมดเลยว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ5คูณอะไรได้ 35นะ5ก็ต้องคูณ 7 ได้ 35 ใช่ไหมครับเพราะนั้นตัวส่วนเติม 7 แล้ว ตัวเศษเราก็ต้องเติม 7 ด้วยนะครับต่อไป3คูณ7ซึ่งเป็นตัวเศษใช่ไหมครับ3คูณ7ได้ 21 เราเอา 21 มาใส่นะแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่2นะครับ20 หารอะไรได้5นะเพราะว่าข้อนี้เป็นหารใช่ไหมก็ต้องลดลงใช่ไหมครับ20 หารอะไรได้ 5 หมายความว่า5คูณอะไรได้ 20 นั่นแหละนะครับเพราะว่า5คูณ4เท่ากับ 20 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่องว่างเราเติม 4 ทั้งเศษและส่วนนะครับต่อไป 4 คูณอะไรได้ 16 ก็คือ 4 คูณ 4 ได้ 16 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ4ส่วน5นะต่อไปครับข้อที่ 3 เศษ12ส่วน18นะครับ18 ลดลงมาเหลือ6นะหารนะครับ18 หารอะไรได้ 6 ก็คือ 6 คูณอะไรได้ 18 6 คูณ 3 ได้ 18 นะครับเติม 3 ทั้งเศษและส่วนนะจึงทำให้ช่องว่างที่เหลือคือเลข 4 ใช่ไหมครับเพราะว่า3คูณ4เป็น 12นะข้อ 3 ครับต่อไปข้อ 4 นะครับ18นะคูณอะไรได้ 54นะก็คือ 18 คูณ 3 ได้ 54 นะครับเติม 3 ทั้งเศษและส่วนนะต่อไปตัวเศษคือ 12 คูณ 3 ได้ 36 นะครับเอา 36 มาใส่เป็นตัวเศษนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ 36 ส่วน 54 นะครับ ต่อไปข้อ 5 เศษ5ส่วน6นะครับ ผลลัพธ์คือเศษ 20 ส่วนอะไรก็ไม่รู้ นะอ่ะเรามาดูตัวกลางก่อนนะครับ 16 นะเพิ่มขึ้นแสดงว่ามันคูณนะครับ6คูณ3เป็น 18 นะเพราะฉะนั้น 5 ก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณ 3 ด้วยนะครับเป็น 15 ใช่ไหม เรานำ15 มาใส่เลยนะครับ อ่ะได้ตัวหนึ่งแล้วคือเศษ 15 ส่วน 18 นะ ต่อไป ดูตัวนี้นะครับ 5 กับ 20 ใช่ไหม นี่ 5 คูณ 4 เป็น 20 นะครับเพราะฉะนั้น 6 ก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณ 4 ด้วยนะครับเป็น 24 ใช่ไหมนำ24 มาใส่เป็นตัว ส่วนนะครับเสร็จแล้วข้อที่ 5 ต่อไปเหมือนกันนะครับข้อที่ 6 วิธีการทำเหมือนกันนะครับ 15 นะลดลงเหลือ 5 แสดงว่าเกิดจากการหารนะครับ 15 หาร 3 เท่ากับ 5 ใช่ไหม ในทางกลับกันนะครับ 5 ก็คูณ 3 เป็น 15 เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น 30 หนูก็ต้องหารด้วย 3 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น 30 หาร 3 เท่ากับ 10 นั่นเองนะครับเพราะว่า 10 คูณ 3 เป็น 30 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเติมเลข 10 ลงไปนะครับ ต่อไป นะ 30 นะครับลดลงเหลือ 6 แสดงว่า 30 มันถูกหารด้วย 5 นะครับเพราะว่า 5 คูณ 6 เป็น 30 15 จึงต้องถูกหารด้วย 5 เหมือนกัน นะครับเท่ากับ 3 นะนำเลข 3 มาใส่เลย นะครับ ข้อ 6 เสร็จเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ 6 เป็นจำนวนนับใช่ไหม แสดงว่ามีส่วน 1 ซ่อนอยู่นะครับ 6 มันก็คือเศษ 6 ส่วน 1 นั่นแหละ นะครับเอาเขียนเลยครับเอาเลข 6 มาเขียน เศษ 6 ส่วน 1 นะครับต่อไป อะไรก็ไม่รู้ส่วน 4 ใช่ไหมเรามาดูตัวส่วนก่อนแสดงว่า ตัวส่วนถูกคูณด้วย 4 จึงเท่ากับ 4 ใช่ไหม นั้นตัวเศษต้องคูณ 4 ด้วยนะครับ6คูณ4เป็น 24 นั่นเอง นะครับ ต่อไปข้อที่ 8 นะ 3 เป็นจำนวนนับใช่ไหมครับมี 1 ซ่อนอยู่ใส่ 1 เข้าไปได้เลย นะ ทีนี้ 1 เพิ่มเป็น 12 ใช่ไหมแสดงว่ามันคูณ 12 ทั้งเศษและ ส่วนนะครับตัวส่วนคือ3คูณ12 3คูณ12 ได้ 36 นำ36 มาใส่เป็นตัวเศษนะครับ ต่อไป พิจารณาดูตัวนี้กับตัวนี้นะ 1 กลายเป็น 10 แสดงว่า 1 ก็ต้องคูณ 10 นะครับ ตัวเศษก็ต้องคูณ 10 ด้วยนะ3คูณ 10 ได้ 30 นำ 30 มาใส่ นะแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ8ข้อ นะการเติมเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ใหญ่ นะครับโจทย์ให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนคละ หรือเศษเกินในช่องว่างนะครับหรือหมายความว่าเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ใช่ไหมครับ หรือบางข้อเราจะต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนั่นเองนะครับเราเคยเรียนไปแล้วนะในแบบฝึกหัดที่ครูอามเคยสอนนะครับ มาดูที่ข้อ 1 กันเลย เศษเกินก็คือเศษ11ส่วน4นะลูกหนูก็เอา4เนี่ยขึ้นไปหาร11นะ4 1 4 4 2 8ใช่ไหมครับได้2ครั้งใส่2ใช่ไหมเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ3ใช่ไหมครับเพราะว่า11ลบ8เหลือ3ตัวส่วนยังคง เดิม นะเพราะนั้นข้อนี้ตอบ2เศษ3ส่วน4นะครับ ต่อไปข้อที่2นะเศษ23ส่วน5นะครับ นำ5ขึ้นไปหาร23เดี๋ยวครูอามจะหารให้ข้างๆ เอา23ตั้งหารด้วย5ใช่ไหม5หาร2ไม่ได้ใส่0นะครับ ต่อไป5คูณ4เป็น20นะครับลบกันเหลือเศษ3นำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นจำนวนคละนะครับ นำผลหารนำมาใส่ก่อนนะคือ4นะครับเศษคือ3ตัวส่วนยังคงเดิมนะเป็น5เหมือนเดิมนะครับข้อนี้ตอบ4เศษ3ส่วน5นะ ต่อไปข้อที่3นะครับนำ39ตั้ง นะ หารด้วย7นะครับ7หาร3ไม่ได้ใส่0นะ7คูณ5เป็น35นะครับลบกันเหลือเศษ4นะเพราะฉะนั้น เศษ39ส่วน7เราเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ จึงจะได้5 5เศษ4ส่วน7นะครับตัวส่วนยังคงเดิม นะต่อไป ข้อที่4นะครับเปลี่ยนจำนวนคละ นะให้เป็นเศษเกินนะอันนี้จะง่ายหน่อยนะครับตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะครับ3คูณ8เป็น24ใช่ไหม24บวกอีก5กลายเป็น29นะครับก็จะตอบว่าเศษ29ส่วน8นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเหมือนกันนะตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบน นะครับ2คูณ9เป็น18นะ18บวกอีก6กลายเป็น 24 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่า เศษ 24 ส่วน 9 นั่นเองนะครับ ตัวส่วนยังคงเหมือนเดิมนะเป็น 9 เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 นะเหมือนกัน ตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะครับ 10 คูณ 10 เป็น 100 100 บวกอีก 1 กลายเป็น 101 นะครับ เราตอบเลย เศษ 101 ส่วน 10 นะครับ ง่ายนิดเดียวนะ ผ่านกันไปแล้วนะครับ 2 ข้อใหญ่นะ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ แสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เรามาดูที่ข้อ 1 กันนะ ข้อ 1 โจทย์มีอยู่ว่า เศษ 12 ส่วน 48 นะครับวิธีทำเศษ 12 ส่วน 48 นะครับเท่ากับ เราจะต้องหาตัวมาหารนะครับ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ในที่นี้เรานำแม่ 12 เข้าไปหารได้เลยนะครับ เพราะว่า 12 สามารถหารได้ทั้ง 12 แล้วก็ 48 ลงตัวนะเรามาเขียนกันเลย ก็คือเศษ 12 ส่วน 48 นะครับ หารด้วยเศษ 12 ส่วน 12 นะครับทีนี้หารได้เท่าไหร่นะครับ ตัวเศษก็คือ 12 หาร 12 ได้ 1 ใช่ไหมครับ หารได้ 1 นะ 12 คูณ 1 เป็น 12 ตัวส่วน 12 คูณอะไรได้ 48 12 คูณ 4 เป็น 48 นะครับเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะตอบนะครับ ตอบเศษ1ส่วน4นะครับ ตอบเป็นเลขไทยเศษ1ส่วน4ครับต่อไปในข้อที่2นะครับ เศษ 14 ส่วน 35นะครับ เศษ 14 ส่วน 35 เรานำแม่ 7 เข้าไปหารทั้งเศษและส่วนนะครับ เพราะ 7 สามารถหารได้ทั้ง 14 แล้วก็ 35 ลงตัวนะครับเอาเขียนเลย เศษ 14 ส่วน 35 นะครับ เราจะหารด้วย 7 ทั้งเศษและส่วนนะลูกใส่ 7 ลงไปนะครับ เท่ากับ 7 คูณอะไรได้ 14 ก็คือ 7 คูณ 2 เป็น 14 ใช่ไหม 7 คูณอะไรได้ 35 7 คูณ 5 เป็น 35 นะครับ เพราะฉะนั้นตอบเป็นเลขไทยได้เลยนะครับ เศษ2ส่วน5นะลูกเขียนตอบเลยครับตอบนะครับ เศษ2ส่วน5เป็นเลขไทยครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ เศษ 70 ส่วน 20นะเขียนวิธีทำครับเราเขียนโจทย์เลยครับ เศษ 70 ส่วน 20นะเดี๋ยวเราจะต้องหารด้วย 10 ทั้งเศษและส่วนนะครับ เพราะว่าลงท้ายด้วย0ทั้งคู่ใช่ไหมครับ เราเขียนเลยหารด้วย 10 ทั้งเศษและส่วน นะข้อนี้ง่ายนะครับ เท่ากับ นะ70 หารด้วย 10 ก็คือ 10 คูณอะไรได้ 70 นะครับ 10 คูณ 7 ได้ 70 นะแล้วก็ 10 คูณ 2 เป็น 20 นะครับ เรียบร้อยเราตอบเป็นเลขไทยได้เลยครับตอบเศษ 7 ส่วน 2 นะเรียบร้อยครับในข้อที่ 3มาถึงในข้อที่ 4 นะครับเศษ 60 ส่วน 108 นะเอาเราเขียนวิธีทำก่อนนะครับ ล็อกโจทย์ลงไปนะครับเศษ 60 ส่วน 108 นะครับ เท่ากับขั้นตอนแรกเรานำแม่ 3 เข้าไปหารก่อนนะครับ เราตั้งโจทย์ขึ้นมาเลย เศษ 60 ส่วน 108 นะครับ หารด้วย 3 ทั้งเศษและส่วนนะลูก เพื่อความง่ายนะครับเลขมันจะได้ลดทอนลงไปนะ ต่อไป 60 หาร 3 นะได้ 20ไหมครับเพราะ3คูณ20 ได้ 60 ต่อไป 108 หาร 3 ได้เท่าไหร่นะเราไปแอบหารข้างๆก็ได้ 108 ตั้งหารด้วย 3 3 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 นะครับ3คูณ 3 เป็น 9 ใช่ไหมเหลือเศษ 1 นะครับชัก 8 ลงมานะ3คูณอะไรได้ 18 3คูณ 6 เป็น 18 นะครับหารลงตัว เพราะนั้นคำตอบของตัวส่วนของเราก็คือ 36 นะลูก ทีนี้ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้เศษส่วนอย่างต่ำนะนำแม่ 4 เข้าไปหารนะครับเพราะว่า4นะครับสามารถหารได้ทั้ง 20 แล้วก็ 36 ลงตัวนะเท่ากับ เศษ 20 ส่วน 36 นะครับหารด้วย 4 ทั้งเศษและส่วน เท่ากับ นะครับ4คูณอะไรได้ 20 นะ4คูณ 5 เป็น 20 นะครับ4คูณอะไรได้ 36 ก็4คูณ 9 ได้ 36 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตอบได้เลยนะ เศษ5ส่วน9นะครับตอบเป็นเลขไทย เรียบร้อยนะครับในข้อที่ 4 ต่อไปนะครับข้อ 5 นะเศษ 150 ส่วน 240 นะครับ เราเขียนวิธีทำล็อกโจทย์ลงไปนะครับเศษ 150 ส่วน 240 นะครับเท่ากับ นะลูก เรานำแม่ 10 เข้าไปหารนะครับเพราะว่าลงท้ายด้วย 0 ทั้งเศษและส่วนนะครับ เศษ150ส่วน240นะครับหารด้วย10ทั้งเศษและส่วนนะเขียนเลยนะครับเศษ10ส่วน10เวลาหารเราก็ตัด0ตัวสุดท้ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเศษ15ส่วน24นะลูก ทีนี้ยังไม่จบนะครับเราสามารถนำแม่3เข้าไปหารได้อีก นะครับ เพราะฉะนั้นเขียนเลยเศษ15ส่วน24ตัวเดิม จะต้องหารด้วย3ทั้งเศษและส่วน นะลูก3คูณอะไรได้15นะครับ3คูณ5เป็น15นะ3คูณอะไรได้24นะครับ3คูณ6เป็น24เพราะฉะนั้นเราตอบเป็นเลขไทยได้เลยนะครับคือเศษ5ส่วน6นะ เรียบร้อยนะครับในข้อที่5นะ ต่อไปข้อที่6นะครับเศษ168ส่วน105นะลอกโจทย์ลงไปครับ ขั้นตอนแรกเรานำแม่3เข้าไปหารก่อนนะครับเศษ168ส่วน105หารด้วย3ทั้งเศษและส่วน นะครับ เรามาดูซิว่าหารได้เท่าไหร่168หาร3นะเอาไปตั้งหารข้างๆนะครับนำ168ตั้งหารด้วย3นะลูก3หาร1ไม่ได้ใส่0นะครับ3คูณอะไรได้ใกล้เคียง16ก็คือ3 55ใช่ไหมลูกลบกันเหลือ1นะครับจาก8ลงมา3คูณ6เป็น18เหลือเศษ0นะครับ เพราะฉะนั้นผลหารของเราคือ56นะเป็นตัวเศษ ตัวส่วนนะครับ105ตั้งหารด้วย3คิดข้างๆนะครับ105ตั้ง หารด้วย3นะ3หาร1ไม่ได้ใส่0นะครับ3คูณ3เป็น9นะลบกันเหลือเศษ1ชัก5ลงมาใช่ไหม3คูณอะไรได้15 3คูณ5เป็น15นะครับเหลือเศษเป็น0นะครับหารลงตัว นำ35มาใส่เป็นตัวส่วนนะครับ ต่อไปเรานำแม่7เข้าไปหารนะครับเพราะว่า7สามารถหาร56และ35ได้ลงตัวนะเอาเรามาเขียนกันเลยครับ เศษ56ส่วน35เราจะนำ7เข้าไปหารทั้งเศษและส่วน นะครับเขียนเลยเศษ7ส่วน7เข้าไปหาร นะ ทีนี้หารได้เท่าไหร่7คูณอะไรได้56 7คูณ8ได้56ใช่ไหมครับ ตัวส่วนคือ7คูณอะไรได้35 7คูณ5เป็น35นะครับเพราะฉะนั้นตอบได้แล้วนะครับ เศษ8ส่วน5นะครับเรียบร้อยในข้อที่6นะครับ ต่อไปในข้อที่ 4 ใหญ่นะครับ จงเติมเครื่องหมายมากกว่านะครับ น้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับลงในช่องว่างนะครับ เรามาดูข้อ 1 กันเลยนะครับ ง่ายๆนะข้อ 1 ให้นักเรียนดูตัวส่วนเป็นเกณฑ์นะครับ ตัวส่วนตัวนี้เป็น2นะตัวนี้เป็น 10นะครับทำ2ให้เท่ากับ 10 เราจะได้รู้ว่า ฝั่งไหนมันมากกว่ากันนะครับ2คูณอะไรได้ 10 ก็คือ2คูณ5หนูก็ต้องคูณ5ทั้งเศษและส่วนใช่ปะ เพราะฉะนั้นตอบอะไร ตอบเศษ5ส่วน10นะอ้าวใครมากกว่ากันเนี่ย เศษ5ส่วน10กับเศษ3ส่วน10เศษ5ส่วน10มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปนะลูกแค่นี้เองนะครับ ต่อไปข้อ2นะตัวส่วนก็คือ4ตรงนี้เป็น12นะครับ4ก็ต้องคูณ3ให้เป็น12นะคูณ3ทั้งเศษและส่วน นะครับ3 3 9 4 3 12นะเปรียบเทียบกันได้เลย9กับ7ใครมากกว่ากัน9มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะครับ อ้าปากกว้างมาทางเลข9อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่านะลูกต่อไปข้อ3นะครับ45นะฝั่งนี้เป็น9นะหนูคูณเลย คูณอะไรดี9คูณอะไรได้45 9ก็ต้องคูณ5นะครับ อ้าว16คูณ5ได้เท่าไหร่16คูณ5ได้80แน่นอนตัวล่างคือ45นะครับเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันได้แล้วระหว่าง80กับ79 79น้อยกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะครับจบในข้อที่3ข้อที่4นะครับเป็นจำนวนคละนะลูกอันดับแรกให้ดูข้างหน้าก่อนว่ามันเท่ากันหรือเปล่า นะเป็นเลข3เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น เปรียบเทียบแค่ตัวหลัง นะ ตรงนี้เป็น8ใช่ไหมลูก8คูณอะไร ได้32เนี่ยเศษ5ส่วน8เนี่ยต้องคูณอะไรลูกเนี่ยไอเศษ5ส่วน8ข้างหลังเนี่ยหนูก็ต้องคูณกับ4ใช่ไหมเพราะ8 4 32นะ5คูณ4เป็น20 8คูณ4เป็น32นะนี่ใครมากกว่ากันระหว่าง20กับ9 20มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมาย มากกว่าลงไปนะครับเรียบร้อย นะครับข้อ5เหมือนกันเลยนะครับเลข5เท่ากันนะเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบแค่ตัวหลังนะครับ ตัวหลังก็คือเศษ2ส่วน3เราจะต้องคูณอะไรกันดี ถึงจะได้24นะครับ3คูณ8เป็น24ใช่ไหม เพราะฉะนั้น2คูณ8เป็น16นะครับส่วน24ใครมากกว่ากัน ระหว่าง 16 กับ 11 นะ 16 มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะครับ เพราะว่า 11 น้อยกว่า 16 นั่นเองนะ ต่อไปข้อ 6 นะครับ เศษ 15 ส่วน 7 นะ ฝั่งขวาเป็นจำนวนคละนะครับ เราลองเปลี่ยนจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นเศษเกินซะสิ เราลองเปลี่ยนจำนวนคละตรงนี้ให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ2คูณ14 ได้ 28 ใช่ไหม28 บวกอีก 2 กลายเป็น 30 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเศษ 30 ส่วน 14 นั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายทำ7ให้ได้เป็น 14 เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะนั้นคูณอะไร คูณ 2 ใช่ไหม15คูณ2เป็น 30 ใช่ไหมครับ จะได้เป็นเศษ 30 ส่วน 14 นะ เป๊ะเลยเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เติมเครื่องหมาย เท่ากับลงไป นะ เพราะมีค่าเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะ ฝั่งซ้ายก็จะได้ 2 เศษ 5 ส่วน 6 นะครับ เพราะว่า2คูณ6เป็น 12 12บวก5เป็น 17 นะครับ ทีนี้เปรียบเทียบจำนวนคละ2จำนวนนะครับ เหมือนกันเลยเป็น 2 เท่ากันข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบแค่ตัวหลังใช่ไหมครับ เศษ5ส่วน 6 ตัวหลังเนี่ย คูณ7ส่วน7นะครับ เพราะว่า6คูณ7เป็น 42 ใช่ไหม ตัวบน ตัวเศษนะครับ5คูณ7เป็น 35 เพราะฉะนั้นระหว่าง 35 กับ 14 ใครมากกว่ากัน 35 มากกว่านะครับ เพราะนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่าลงไป ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ จำนวนคละตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เศษเกิน 1 ตัว เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนนะครับ ก็จะคืออะไรเนี่ย ก็จะได้ 4 เศษ 10 ส่วน 11 นะครับ ทีนี้เปรียบเทียบเฉพาะตัวหลัง เพราะว่าตัวหน้าเท่ากันนะครับ ตัวส่วนเป็น 11 นะครับ แล้วก็ 66 11 ก็ต้องคูณ 6 ถึงจะเป็น 66 ใช่ไหม ทีนี้เราเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ตัวหลังคือเศษ 10 ส่วน 11 คูณเศษ 6 ส่วน 6 นะ 10 คูณ 6 ได้ 60 นะครับ 11 คูณ 6 ได้ 66 อ้าว ทีนี้เปรียบเทียบกันได้แล้ว ระหว่าง 48 กับ 60 ใครมากกว่ากันนะครับ 48 น้อยกว่า 60 เพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไป นะ เรียบร้อย นะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ จงพิจารณานะเศษส่วนที่กำหนดให้นะ และตอบคำถาม นะครับ คำถามมี 3 ข้อ นะดูข้อที่ 1 เศษส่วนใดบ้างเท่ากับ 1 เพราะเหตุใดนะครับเศษส่วนที่เท่ากับ 1 ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะเรามาดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะครับ นี่เจอแล้ว เศษ9ส่วน9นะเอามาเขียนเลยครับเศษ9ส่วน9มีอีกไหมครับ มีอีกนะครับก็คือเศษ13ส่วน13เรามาเขียนเป็นคำตอบนะครับค่าทิ้งนะจะได้ไม่งงนะครับ ต่อไปข้อ2เศษส่วนใดบ้างที่น้อยกว่า 1 เพราะเหตุใดนะครับ เศษส่วน ที่น้อยกว่า 1 ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วน นะลูก ทีนี้ เรามาเล็งกันดูว่า มีเศษส่วนจำนวนใดบ้าง นะครับที่ มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นะ มีเศษ7ส่วน8นะครับเอาเขียน เศษ7ส่วน8ลงไป ต่อไปเศษ10ส่วน12นะครับเขียนลงไป ต่อไปเศษ5ส่วน9นะครับ ต่อไปเศษ4ส่วน11นะลูก เรียบร้อยมี4จำนวนนะครับ ต่อไปข้อ3เศษส่วนใดบ้างที่มากกว่า1เพราะเหตุใด นะ ก็ตัวที่เหลือนะครับที่เราไม่ได้เลือก นะเอามาเขียนนะครับเศษ8ส่วน7นะครับและเศษ11ส่วน5นะครับ ทีนี้เรามาเขียนเหตุผลกันนะครับ ข้อที่1เศษส่วนที่กำหนดให้เศษส่วนที่เราตอบเท่ากับ1เพราะเหตุใดนะครับเอาเขียนเลยเพราะ เศษส่วนที่เท่ากับ1เป็นเศษส่วน ที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วนนะครับ นี่คือเหตุผลในข้อที่1นะ ข้อ2ครับเศษส่วน ที่เราตอบน้อยกว่า1เพราะเหตุใดนะเอาเขียนเลยเพราะเศษส่วนที่น้อยกว่า1เป็นเศษส่วน ที่มีตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วน นะครับ ข้อที่2นะ ข้อที่3ในทางกลับกันนะครับเศษส่วนที่เราตอบมากกว่า1นะเพราะ เศษส่วนที่มากกว่า1เป็นเศษส่วน ที่มีตัวเศษ มากกว่าตัวส่วน นะครับเรียบร้อยนะในข้อที่5ใหญ่นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับแบบฝึกหัดใน ตอนที่1นะครับแบบฝึกหัดชุดที่1จะมี2ตอนนะครับเพราะว่า เป็นแบบฝึกหัดที่ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวในครั้งต่อไปจะเป็นใน EP ที่2นะครับ การหาผลบวกและผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในครั้งต่อไปนะสำหรับวันนี้ครูอาร์มต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ